นี่คือสิ่งที่ผมพยายามสร้างมุมมอง การทำคอนเทนต์คือหนึ่งเลยนะฮะเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นรีบโพสต์เข้าไปเลยแล้วยิ่งน้ำท่วมยิ่งโควิดตัวนั้นถ้าเราโพสต์เข้าไปให้ความรู้พี่เชื่อไหมฮะเดี๋ยวจะมีคนถามเข้ามา แน่นอน เนี่ยบ้านหนูเนี่ยบ้านญาติเนี่ยเขาก็น้ำท่วมอยู่ตกลงว่า อาจารย์กันคะพี่กันจะเตรียมยังไงหรืออะไรเรามีเริ่มโต้ตอบแล้วนะ
เดือนใด เป็นการบอกเวลาให้ระบบสุริย
โดยที่เรานั่งพิมพ์อย่างเดียวเราไม่ต้องไปพบหน้าเขา พอสักพักหนึ่งปุ๊บเขาก็อย่าลืมนะไปคุยกับบริษัทอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะเรื่องที่ผ่านมาพี่ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
คติ เดือนใดเป็นการบอกเวลาให้ระบบสุริยคติเดือนยี่เดือนอ้ายเดือนมกราคมก็
ปุ๊บทั้งที่เขาไม่เป็นลูกค้าเรานะแต่ในที่สุดเขาอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้ เพราะเราสามารถช่วยเหลือเขา โดยที่เราไม่ได้
ข้อนี้ไม่ได้
อาจจะไม่ได้เขามาเป็นลูกค้านะ
เดือนใดเป็นการบอกเวลาในระบบสุริยคติเดือนมกราก็
ณตอนที่เราช่วยเหลือเขาอาจจะไม่ใช่ลูกค้าเรา แต่เราช่วยเหลือโดยที่ว่าเราไม่หวังผลตอบแทนจากเขาพี่กันกับทุกท่านคิดไหมว่าลูกค้าเขาจะซึ้งน้ำใจเราขนาด
ใช่ไหมพ่อ
อืม
เดือนใดเป็นการบอกเวลาในระบบสุริยคติ
ถูกไหมฮะ
A เดือนยี่ B เดือนอ้าย C เดือนมกรา
มีเสียงค่ะ
สุริยคติ
เดี๋ยว
เสียงอาจารย์ค่ะ
สุริยคติตอบไม่ได้แล้วต้องดูหนังสือประกอบ ในคำแนะนำ อ่ะโอเคมีใครมีประเด็น
คือ เออ
วิชาอะไร
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ยาเว้ย
คือจริงๆอยากเสริมค่ะว่า
ครับผม
หลายๆบริษัท มี
สุริยคติ
ลิงก์ที่สามารถแท็กกับลิงก์ของตัวแทนเราให้ลูกค้า
วิชาเขียน
ครับผม
เนี่ยกรอกข้อมูล
ประวัติศาสตร์ไม่ใช่สังคม
ในการ ออกกรมธรรม์
จะได้เอาประวัติศาสตร์เอ้า
อยากให้ชับ
ปล่อยให้ลบอีกแล้ว
เริ่ม ที่ทราบว่าชับจะมีนโยบายหรือแนวโน้มที่จะเริ่มได้เมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวแยกทำวิชาประวัติศาสตร์ สุริย
อันนี้เนี่ยผมเรียนตามตรงเลยนะผมจะไม่อ้อมค้อมเลยผมยังไม่ทราบแต่ผมจะพยายาม ในการที่จะหาลิงก์เพื่อให้ตัวแทนที่จะไปเสนอแบบให้ลูกค้ากรอกเองนี่คือสิ่งคือถามว่าแผนกทางแผนกเองเนี่ยอยากได้ไหมอยากได้มากๆครับ เพราะมันง่ายสำหรับ เจ้าหน้าที่สาขาบริหารงานด้วยและมันง่ายสำหรับที่จะตัวแทนบริหารงานด้วยลูกค้าหลายๆคนบางทีซื้อโดยที่เราไม่รู้จักเขาก็เพราะไอ้ลิงก์พวกนี้แหละ พอหลังจากนั้นเราค่อยไปตามเก็บทีหลังคือเป็นสิ่งที่ดีมากแต่ผมไม่สามารถสัญญาได้เพราะจริงๆแล้วตำแหน่งผมก็ไม่ถือว่าใช่ เพราะว่ามันเป็นระดับข้างบนขึ้นไปแล้วอะฮะ นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยผมต้องคุยกับพี่ไก่แล้วคุยเป็นเรื่องเป็นราวกับทางแผนกทีนึงว่าเอ้ยมันมีช่องทางตรงไหนบ้างที่สามารถที่จะ ช่วยเหลือตัวแทนในการที่จะเอาลิงก์พวกนี้ออกมาให้ตัวแทนขาย อาจจะไม่ใช่ทุก Product หรือ Product ใด Product หนึ่งร้อนก่อนได้ไหมหรืออะไรยังไงอันนี้เป็นการบ้านที่ผมต้องไปคุย นะครับอันนี้เรียนตามตรงเลยว่าผมยังไม่มีแนวทางเลยว่ามันจะไม่มีข้อมูลว่ามันจะมาได้เมื่อไหร่หรือมาได้แน่นอนหรือเปล่าอันนี้ต้องเรียนตามตรงผมไม่ต้องการพูดสวยหรูฮะเราพูดเอาความจริงมาพูดกันเลยเพื่อให้ตัวแทนทุกท่านจะได้รู้สถานการณ์ว่าเป็นอย่างนี้สำหรับกับชับนะฮะจะได้เตรียมตัว แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีข้อมูลความก้าวหน้าในการ ว่าการเจรจาแล้วการหาลิงก์ตัวนี้มันมีโอกาสได้สูงตัวนี้ทาง ทางชับเองก็จะคงจะมีการกระจายข้อมูลให้กับทางตัวแทนอาจจะบอกว่าต่อไปใช้ลิงก์แล้วนะแต่สิ่งที่ผมมั่นใจนะอยู่ดีๆผมคงที่จะไปขอลิงก์ให้กับตัวแทนทุกคนทั่วประเทศไม่ได้ ดังนั้นถามว่าการขอลิงก์ ไอ้ตัวเนี้ยที่ให้ลูกค้าเพื่อความสะดวกมันต้องผมในความคิดผมนะผมอ่านจากพฤติกรรมของการบริหารงานของชับนะฮะคงต้องมีการคัดเลือกเข้ามาว่ากลุ่มตัวแทนไหนที่เราจะเริ่มโปรเจกต์ตัวนี้ก่อน แล้วกลุ่มตัวแทนนั้นคงต้องเป็นกลุ่มแทนตัวแทนที่ค่อนข้างจะมีสร้างผลผลิตณจุดใดจุดหนึ่งให้กับชับอันนี้คือผมคิดว่าแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามัน 100% มีโอกาสเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ตั้งเป็นคำถามไว้เท่านั้นเองครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม คือต้องเรียนตามตรงว่ากลยุทธ์ของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันในการทำธุรกิจเพราะว่า
ต่อไป ต่อไป วันสำคัญใดปฏิทิน
แนว คนเราเกิดมาไม่เหมือนกันฮะบางคนชอบคนพูดตรงๆแต่บางคนฟังไอ้พูดตรงๆฟังแล้วไม่ค่อยชอบใจชอบพูดหวานๆบางคนไม่ค่อยสนใจเรื่องเนื้อหามากแต่ชอบพูดเรื่องสัพเพเหระเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราลูกค้าจะเขาเข้ากับเราได้ดีกว่าอันนี้เงี้ยทุกอย่างผมมองว่าเรื่องการตลาดมันเป็นศิลปะมันไม่ใช่สายวิทย์นะฮะมันเป็นสายศิลป์ ดังนั้นบางครั้งที่เราจะเอาคำตอบที่ถูกต้องกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นศิลปะยากมาก นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้บอกว่าเป็นสิ่งที่ควรจะมี หรืออาจจะบอกว่าจำเป็นต้องมีเลยก็ได้ นะฮะ ซึ่ง ข่าวสารคือตอนนี้ในอนาคตเนี่ย จีนแดงเขามองอีก5ปีเขาจะไปถึง 6G ละ นี่